สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ แต่หลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือเรื่องของภาวะก่อนเบาหวานครับ คือมันเหมือนเป็นภัยเงียบที่ซ่อนตัวอยู่นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นเหมือนโอกาสทองเลย ที่เราจะป้องกันตัวเองไม่ให้ก้าวไปสู่การเป็นโรคเบาหวานแบบเต็มตัวได้ ลองดูตัวเลขนี้กันก่อนนะครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านคน นี่คือจำนวนผู้ป่วยเบาหวานทั่วโลกในปัจจุบัน โอ้โห เยอะมากเลยใช่ไหมครับ มันเป็นตัวเลขที่บอกเราได้ชัดเจนเลยว่า นี่คือวิกฤตด้านสุขภาพที่เกิดขึ้นในระดับโลกจริง ๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่หมอบอกว่าเป็นเบาหวานแล้วนะ รู้ไหมครับว่ามันมีช่วงเวลาหนึ่งเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยที่สำคัญมากๆ ซ่อนอยู่ และนี่คือข้อมูลที่น่าตกใจมากครับ คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ของคนที่มีภาวะก่อนเบาหวานเนี่ย จะกลายเป็นผู้ป่วยเบาหวานเต็มตัวภายในเวลาแค่ ห้า ปีเท่านั้น นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่านี่คือหน้าต่างแห่งโอกาสของเราเลยนะ เป็นช่วงเวลาสำคัญที่เราต้องรีบจัดการกับมันโดยด่วน เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้กันแบบเคลียร์ๆวันนี้เราจะมาดูกัน ห้า เรื่องหลักๆ เลยนะ ก็จะมีสัญญาณเตือนที่มักจะถูกมองข้าม ใครบ้างที่เสี่ยง มีทางเลือกใหม่จากสมุนไพรด้วยนะ แล้วก็ไปดูหลักฐานทางวิทยาศาสตร์กันหน่อย และสุดท้ายเราจะมาดูวิธีควบคุมสุขภาพของเรากันครับ โอเค มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย สัญญาณเตือนที่มองไม่เห็น เรามาไขข้อสงสัยกันดีกว่าครับว่าทำไมภาวะก่อนเบาหวานถึงได้ชื่อว่าเป็นภัยเงียบ นิยามของมันจริง ๆ แล้วง่ายมากเลยครับ ภาวะก่อนเบาหวานก็คือ สภาวะที่ระดับน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ย มันสูงกว่าปกติแล้วนะ แต่ยังไม่สูงปรี๊ดจนถึงขั้นที่จะเรียกว่าเป็นเบาหวานชนิดที่ สอง ได้เต็มปาก ถ้าเปรียบเป็นสัญญาณไฟจราจรนะ ก็คือไฟเหลืองเลยครับ เป็นสัญญาณเตือนว่าต้องเตรียมตัวเบรกแล้วนะ แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะ อืม ทางการแพทย์เขามีเกณฑ์อยู่ สาม ข้อครับ แค่เข้าข่ายข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยก็ถือว่ามีความเสี่ยงแล้วนะ ข้อแรกเลยคือ ค่าน้ำตาลตอนอดอาหารหรือ ไอ เอฟ จี อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันนี้ก็คือดูว่าตอนท้องว่างๆ ร่างกายเราจัดการน้ำตาลได้ดีแค่ไหน ข้อที่ สอง คือ ไอ จี ที อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงสองร้อย อันนี้จะซับซ้อนหน่อย เป็นการทดสอบหลังดื่มน้ำตาล เพื่อดูการตอบสนองของร่างกาย และข้อสุดท้ายที่หลายคนคุ้นเคยกันดีคือ เอช บี เอ วัน ซี หรือค่าน้ำตาลสะสมครับ ถ้าอยู่ระหว่าง ห้าจุดเจ็ด ถึง หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ใช่เลย ตัวนี้มันเหมือนเป็นค่าเฉลี่ยน้ำตาลของเราในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาครับ ที่เขาเรียกว่าภัยเงียบก็เพราะแบบนี้แหละครับ อาการมันไม่ชัดเจนเลย บางทีอาจจะแค่รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมหิวน้ำบ่อยจัง หรือเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้น หรือหิวบ่อยกว่าเดิม อ่อนเพลียเพลีย ตาพร่ามัวนิดหน่อย คือมันเป็นอาการที่แบบธรรมดามาก จนเรามองข้ามไปได้ง่าย ๆ เลยครับ เอาละครับ แล้วใครล่ะที่เสี่ยง มาดูกันในส่วนต่อไปดีกว่าครับว่า ปัจจัยสำคัญสำคัญเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ลองฟังดูนะครับ และลองเช็คดูว่า เอ๊ะ มีข้อไหนที่ตรงกับเราบ้างหรือเปล่า ปัจจัยเสี่ยงหลักๆ ก็จะมีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป น้ำหนักตัวเกินหรือมีค่า บี เอ็ม ไอ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ขึ้นไป มีคนในครอบครัวเป็นเบาหวานอยู่แล้ว หรือมีภาวะสุขภาพอื่นๆ ร่วมด้วย เช่น ความดันโลหิตสูง ไขมันไตรกลีเซอไรด์สูง เคยเป็นโรคหัวใจ หรือสำหรับผู้หญิงก็คือเคยเป็นเบาหวานตอนตั้งครรภ์หรือมีภาวะ พี ซี โอ เอส ยิ่งมีหลายข้อเนี่ยความเสี่ยงมันจะยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวเลยครับ พอรู้ความเสี่ยงแล้วก็ต้องมาหาทางออกกันใช่ไหมครับ ในส่วนนี้เราจะมาดูทางเลือกใหม่ๆกันบ้างนะครับ เป็นทางเลือกจากสมุนไพรที่จะเข้ามาช่วยเสริมแนวทางปกติ ปกติแล้ววิธีมาตรฐานที่ทุกคนรู้กันดีก็คือการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ใช่ไหมครับ คุมอาหารออกกำลังกาย ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยนะ แต่ความท้าทายที่ใหญ่หลวงก็คือ การทำแบบนี้ให้ได้ต่อเนื่องในระยะยาวเนี่ยโหมันยากมากสำหรับหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมครับ นี่แหละครับเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ต้องมองหาตัวช่วยอื่น ๆ เข้ามาเสริม และหนึ่งในตัวช่วยที่น่าสนใจก็คือ ที เอ เอ็ม มันคือตำรับยาสมุนไพรจีน ที่มีส่วนประกอบของสมุนไพรถึง สิบเจ็ด ชนิดเลยทีเดียว แล้วความน่าเชื่อถือของ ที เอ เอ็ม เป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าในประเทศจีนเนี่ยโปรไฟล์เขาไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะว่าถูกบรรจุอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ ประกันสุขภาพของที่นั่นก็ครอบคลุม แถมยังถูกระบุไว้ในแนวทางการรักษาเบาหวานอย่างเป็นทางการด้วย และที่สำคัญนะครับ เป็นยาสมุนไพรจีนตัวเดียวเลย ที่ได้สิทธิบัตรและมีการแนะนำให้ใช้สำหรับโรคเบาหวานชนิดที่ สอง โปรไฟล์ดีขนาดนี้ก็ต้องมาดูกันต่อที่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ ในส่วนนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลจากงานวิจัยกันเลย มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับที่ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ที่ดังมาก ๆ เลยนะ ชื่อ JAMA Internal Medicine เขาพบผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมากครับ คือ ที เอ เอ็ม เนี่ยสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวานในคนที่มีภาวะก่อนเบาหวานได้ถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้โห เป็นตัวเลขที่สูงและมีความหมายมาก ๆ เลยครับ แล้วไม่ใช่แค่ลดความเสี่ยงนะครับ เขายังช่วยปรับปรุงค่าสุขภาพอื่น ๆ ที่สำคัญสำคัญด้วยนะ ทั้งช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดค่าน้ำตาลสะสมหรือ เอช บี เอ วัน ซี แล้วก็ช่วยลดระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ด้วย คือเรียกว่าดีต่อสุขภาพโดยรวมเลยครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีประโยชน์ด้านอื่น ๆ ที่เขาพิสูจน์แล้วอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นการช่วยลดอาการอย่างหิวน้ำบ่อย อ่อนเพลีย ช่วยลดค่า บี เอ็ม ไอ และขนาดรอบเอว ช่วยดูแลสุขภาพไตในระยะเริ่มต้น ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ช่วยลดภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งเป็นต้นตอของปัญหาเลยครับ เอาละครับมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปกันว่า ข้อมูลทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยจะนำไปสู่การลงมือควบคุมสุขภาพของเราในอนาคตได้ยังไงบ้าง แน่นอนว่าพอพูดถึงอะไรที่ต้องกินเข้าไปเนี่ยเรื่องความปลอดภัยต้องมาก่อนใช่ไหมครับ ซึ่งข้อมูลก็ระบุไว้ชัดเจนเลยนะว่า มีความปลอดภัยสูง และไม่มีผลข้างเคียงจากการใช้ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญที่ทำให้สบายใจขึ้นเยอะเลยครับ เวลาจะพิจารณาทางเลือกเพื่อสุขภาพ สิ่งสำคัญที่อยากจะย้ำอีกครั้งเลยนะครับ ก็คือ ภาวะก่อนเบาหวานเนี่ยมันคือสัญญาณเตือนนะครับ ไม่ใช่คำตัดสิน มันเป็นโอกาสให้เราได้ลงมือทำอะไรสักอย่าง เพื่อเปลี่ยนอนาคตสุขภาพของเราให้ดีขึ้น และจะเริ่มยังไงดีล่ะ ง่ายๆเลยครับ มี สอง step หนึ่ง. ไปตรวจคัดกรองก่อนเลยครับ ถ้าคิดว่าตัวเองมีปัจจัยเสี่ยงนะ ไปคุยกับคุณหมอเลย และ สอง. ลงมือทำเริ่มจากการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเรานี่แหละ แล้วก็ผสมผสานกับทางเลือกที่เขาพิสูจน์มาแล้วอย่าง ที เอ เอ็ม เพื่อให้การจัดการมันมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ เราพร้อมที่จะจัดการกับภัยเงียบที่ว่านี้แล้วหรือยังครับ เพราะการเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้มันคือการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีของเราในระยะยาวนะครับ